สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ก็วันนี้ช่างต่ายนะครับจะมา สอนวิธีการ Recovery เครื่องนะครับผม อย่างตัวเนี้ยเป็นเครื่อง notebook Acer นะครับผม ทีนี้เครื่องตัว Windows นะครับ มันมีอาการค้างช้านะครับ เราก็จะทำการ Recovery เครื่อง เพราะว่าเครื่องนี้เป็น Windows ที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ เป็น Windows แท้ ทีนี้เราจะมาทำการ Recovery เครื่อง การ Recovery เครื่องก็คือการ คืนค่านะครับ คืนค่าโรงงาน ก็อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาที่ตัว Setting ก่อน ไปที่รูปเฟืองนะครับนี่ Setting จากนั้นไปที่ Update and Security นะครับ โอเค เดี๋ยวผมดูอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ว่าต่อไว้หรือเปล่า โอเค อินเทอร์เน็ตต่อเรียบร้อย แล้วเราไปที่ Recovery นะครับ ตัวนี้ ไปที่ Recovery นะครับ จากนั้นไปที่ Get Start นะครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ <coughs> ไอตัวแรกนี่คือเก็บข้อมูลนะครับ ถ้าท่านใดนะครับต้องการเก็บข้อมูลเราก็เลือกตัวแรกนะครับ Keep my file แต่ถ้าเกิดว่าไม่เก็บเราก็กดอันที่2ครับ Remove everything เครื่องนี้ไม่เก็บข้อมูลนะครับ ก็กด Remove everything เลย จากนั้นกดไปที่ local นะครับ local install กด next ครับผม โอเคครับ ก็เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็รอนะครับ รอจนกว่าเขาจะโหลดเสร็จนะครับ แล้วก็เข้า Windows ได้นะครับ เขาขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็กด Reset ได้เลยนะครับ เขาก็จะขึ้นโหลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆนะครับสำหรับขั้นตอนการ Recovery เครื่อง Windows ที่เป็น Windows แท้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ช่างต่ายครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ